นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยปุเพกตะกัลยาโน อากาโลเกสุทุกรัง ปัจฉากะยิลานะวากะยิลา อาจันตังปูชนาระโห ติอี บัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในปูชนารหกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับปัญญาบารมี อนุโมทนาในกุศลบุญญาสีทักษิณานุประทานกิจ ที่คณะสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิราธิบดี อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุเป็นต้นเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะสงฆ์คณะศิษย์ ตลอดถึงคณะญาติโยม ที่มีความเคารพนับถือในพระเดชพระคุณพระเทพกิตติปัญญาคุณ กิตติวุฒมหาเถระ ได้มีสมานฉันท์พร้อมใจกันจัดงาน บำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ ของพระเดชพระคุณพระเทพกิตติปัญญาคุณ อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุ และอดีตผู้อำนวยการจิตภาวันวิทยาลัย จังหวัดชลบุรี ซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเก็บศพไว้ที่จิตภาวันมาเกือบ ยี่สิบ ปี นับเป็นมหากรุณาธิคุณต่อพระเดชพระคุณผู้มรณภาพเป็นอย่างยิ่ง ที่วัดมหาธาตุรับภาระอันสำคัญยิ่ง จัดงานให้สำเร็จเรียบร้อยด้วยดี สมเกียรติสมภาคสมภูมิของผู้มรณภาพ เพราะพระเดชพระคุณพระเทพกิติปัญญาคุณ เป็นพระที่มีชื่อเสียงสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ ต่อวัดมหาธาตุต่อพระศาสนาและต่อคณะสงฆ์ตลอดถึงญาติโยมมายาวนาน เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป ชีวิตและผลงานของพระเดชพระคุณนั้นโด่งดังปรากฏผลชัดเจน ดำรงอยู่เป็นสักขีพยานจนถึงปัจจุบัน ปฏิปทาของพระเดชพระคุณ ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปมีหลายประการ เช่น เป็นผู้มีความมั่นใจสูง เป็นผู้กล้าหาญสูง เป็นผู้เสียสละสูง ปฏิปทาเช่นนี้จักได้แสดงเป็นลำดับไป พระเดชพระคุณพระเทพกิติปัญญาคุณ หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่า ท่านเจ้าคุณกิติวุฒโธบ้าง อาจารย์กิติวุฒโธบ้าง หรือแม้จะเรียกสั้นๆว่าท่านกิติวุฒโธ ก็รู้และยอมรับกันว่าหมายถึงใคร ท่านถือกำเนิดที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านบางเลน มีโอกาสได้เรียนวิชาธรรมกาย กับพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ ต่อมาได้อุปสมบทที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เมื่ออุปสมบทแล้วได้ศึกษาพระธรรมวินัย จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก แล้วได้ขวนขวายไปเรียนอภิธรรม ที่โรงเรียนอภิธรรมมหาธาตุวิทยาลัยที่วัดมหาธาตุ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นครูสอนอภิธรรม จึงย้ายมาอยู่ที่วัดมหาธาตุ และได้เรียนคัมภีร์พุทธศาสนา เช่นคัมภีร์มูลกระจาย คัมภีร์วิสุทธิมรรค คัมภีร์อภิธรรมมัทธสังคหะ กับพระเถระชาวพม่า และพระครูประกาศสมาธิคุณ แห่งวัดมหาธาตุ พร้อมเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับพระเถระชาวพม่า ทำให้มีความรู้ความเข้าใจในธรรม ของพระพุทธศาสนาอย่างเชี่ยวชาญลึกซึ้ง จนสามารถพัฒนาการเป็นนักพูดนักสอนนักประพันธ์เรื่องพระพุทธศาสนาอย่างยอดเยี่ยม ทำให้กลายเป็นปฏิปทาของพระเดชพระคุณที่เด่นชัดดังกล่าว ข้างต้นว่า เป็นผู้มีความมั่นใจสูงเป็นผู้กล้าหาญสูงเป็นผู้เสียสละสูง ปฏิปทาของท่านอาจารย์กิติวุฒโธ ที่ว่าเป็นผู้มีความมั่นใจสูงนั้น คือท่านอาจารย์เป็นนักพูดเป็นนักสอนเป็นนักศึกษามาตั้งแต่ก่อนบวช มีความรู้ความเชี่ยวชาญในวิชาพระพุทธศาสนาสาขาต่างๆหลายรูปแบบ จึงกลายเป็นนักคิดนักค้นคว้า มีวิสัยทัศน์กว้างไกลคิดแปลกแตกต่างจากพระจากคนทั่วไป เมื่อคิดจะทำอะไรและลงมือทำแล้วก็ทำด้วยความมั่นใจ โดยเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำมีผลดีมีผลประโยชน์ เป็นไปเพื่อความเจริญงอกงาม ความเชื่อมั่นนี้จัดเป็นศรัทธาคือความเชื่อ เพราะมีศรัทธาเชื่อมั่นจึงมีความมั่นใจ เพราะมั่นใจจึงทำให้เกิดความสำเร็จผล ตามพระพุทธนิพนธ์ที่ตรัสไว้ว่า ศรัทธาสาธุปฏิทิตา ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จดังนี้ งานสำคัญที่ท่านอาจารย์กิตติวุฒโธได้ทำ ด้วยความมั่นใจและตั้งใจอย่างสูง คือโครงการหน่วยพัฒนาการทางจิต โดยนิมนต์พระที่มีความสนใจที่จะพัฒนาตัวเอง และนำความรู้ความสามารถที่ได้รับไปพัฒนาวัดไปพัฒนาการคณะ สงฆ์ในพื้นที่ของตน ได้จัดทำเป็นโครงการขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ลงทุนลงแรงทุ่มเท ไปกับโครงการนี้หลายสิบปี ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าพอใจ คือแต่ละปีมีพระที่เข้ารับการฝึกอบรม และผ่านการอบรมไม่ต่ำกว่าห้าร้อยรูป พระที่ผ่านการอบรม ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมแล้วนับหมื่นรูป ต่อมาได้รับแต่งตั้งให้มีตำแหน่งในทางปกครอง เช่นเป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าคณะตำบล เป็นเจ้าคณะอำเภอ เป็นเจ้าคณะจังหวัด และได้นำความรู้ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัด เปลี่ยนแปลงคณะสงฆ์ในปกครองเป็นรูปธรรม ที่เห็นชัดเจน โครงการอบรมพระพัฒนาการทางจิตนี้ ท่านอาจารย์กิติวุฒโธได้ทุ่มเท ลงทุนลงแรงมหาศาล ด้วยความมั่นใจว่ามีผลดีแน่นอน ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นทุกประการ ปฏิปทาของท่านอาจารย์อีกอย่างหนึ่งคือมีความกล้าหาญอย่างสูง กล่าวคืองานที่คิดทำนั้นเป็นงานที่ต้องอาศัยความคิด เมื่อคิดได้แล้วก็มีความมั่นใจที่จะทำเมื่อมั่นใจแล้วก็กล้าลงมือทำ กล้าลงทุนลงแรงกล้าทุ่มเท อันความกล้าลงมือทำนั้น ทางศาสนาเรียกว่าวิริยะ จัดเป็นคุณธรรมที่ทำให้เกิดความสำเร็จ หากคิดได้และมีความมั่นใจอย่างไร แต่ไม่กล้าลงมือทำ ก็ไม่เกิดผลอันใด ท่านอาจารย์เป็นผู้มีใจกล้าเป็นปกติ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง เรื่องบางอย่างที่คิดหรือลงมือทำ ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคม ในหมู่คณะก็กล้าเสี่ยงทำลงไป เมื่อมีผลตอบแทนออกมา เป็นลบ ไม่เป็นบวกอย่างที่คิดก็แก้ไขไป อย่างเช่นมีเรื่องที่ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมากในสังคมสมัยนั้น คือท่านอาจารย์ไปพูดขึ้นว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป วาทะนี้กลายเป็นวาทะที่ทำให้เกิดความไม่พอใจขึ้น แก่คนที่มีความคิดไปในทางนั้น โดยโต้แย้งขึ้นว่าท่านแสดงธรรมะผิดไป เพราะไปตีความวาทะนั้นว่าการฆ่าคน ที่นับถือลัทธิคอมมิวนิสต์ไม่เป็นบาปอะไร ทั้งที่เจตนาของท่าน ที่เทศอย่างนั้นเพราะต้องการบอกให้รู้ว่า คำว่าคอมมิวนิสต์นั้นหมายถึงลัทธิหรือคำสอนที่ผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิ การฆ่าคอมมิวนิสต์ในความหมายของท่านคือการฆ่าลัทธิที่เห็นผิดนั้นออกไปจากจิตใจ ถ้าทำได้ก็ไม่บาป ตรงตามหลักคำสอนในศาสนาที่สอนให้ละให้ฆ่ามิจฉาทิฏฐิออกไปจากจิตใจ ความกล้าในการเทศนาหรือในการกระทำทำนองนี้ของท่านอาจารย์มีบ่อย ทำให้มีเรื่องบ่อยครั้งในชีวิตของท่าน แต่ย่อมถือได้ว่าท่านอาจารย์มีความกล้าในใจอย่างล้นเหลือ จึงสามารถสร้างสรรค์งานให้เกิดเป็นรูปธรรมไว้ได้มาก ปฏิปทาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของท่านอาจารย์ คือความเสียสละ ย่อมกล่าวได้เต็มปากว่าท่านอาจารย์เป็นนักเสียสละตัวยง เสียสละในที่นี้หมายถึงเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อทำให้คนอื่นได้รับความสุข ได้พ้นจากความลำบาก ทำให้คนอื่นเจริญก้าวหน้า ลักษณะสำคัญของผู้เสียสละคือมีเพื่อให้ ได้เพื่อแจก แบกเพื่อสบาย ตายเพื่ออยู่ คุณลักษณะของผู้เสียสละประการต้นที่ว่ามีเพื่อให้นั้น หมายความว่านักเสียสละนั้น จะมีอะไรก็ตาม ก็มีเพื่อที่จะให้แก่คนอื่นต่อไป มิใช่มีเพื่อตัวเองส่วนเดียว มิใช่มีเพื่อเก็บหรือมีไว้ใช้ เฉพาะตัวหรือพวกพ้องของตัวเท่านั้น หากแต่มีน้ำใจคิดเอื้อเฟื้อถึงไปถึงคนอื่นด้วย เช่นมีความรู้ก็อยากถ่ายทอดความรู้ของตนแก่คนอื่น ไม่หวงแหนให้ตระหนี่ความรู้ ไม่ปิดบังความรู้ ตัวเองมีความสามารถพิเศษอะไร ก็อยากที่จะให้คนอื่นมีความสามารถอย่างตนบ้าง ดังนี้เป็นต้น นักเสียสละจึงไม่มีสิ่งของอะไรที่เก็บไว้กินเก็บไว้ใช้มากมายจนเกินความจำเป็น มีเพียงเพื่อเลี้ยงตัวเองให้อยู่รอดเท่านั้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด เช่น พ่อแม่ยอมอดเพื่อให้ลูกๆอิ่ม ยอมไม่ซื้อของกินของใช้ที่ดีๆเพื่อตัวเอง เพื่อเก็บเงินไว้ให้ลูกๆได้ศึกษาเล่าเรียน หรือซื้อหาของกินของใช้ที่ถูกต้องการ โดยที่สุดแม้ทรัพย์สมบัติที่ตัวเองหาได้ และเก็บไว้นั้นก็เพื่อยกให้แก่ลูกในโอกาสอันควรนั่นเอง การที่พ่อแม่ทำประโยชน์ให้แก่ลูกๆเช่นนี้ แม้จะถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่พ่อแม่ก็สมควรยกย่องได้ว่าเป็นนักเสียสละที่สำคัญ ดังนั้นการมีเพื่อให้จึงจัดเป็นคุณลักษณะของนักเสียสละอย่างหนึ่ง ลักษณะของนักเสียสละข้อที่ว่าได้เพื่อแจก หมายความว่าคนที่ชอบเสียสละนั้น ไม่ตระหนี่ไม่เสียดาย เมื่อได้อะไรมาก็คิดถึงคนอื่นเสมอ คิดที่จะให้แก่คนอื่นต่อ คิดแบ่งปันสิ่งที่ได้มา เพื่อให้คนได้รับประโยชน์จากสิ่งของนั้น คนที่เป็นนักเสียสละประเภทได้เพื่อแจกนั้น ชอบเชิญชวนให้คนอื่น นำของที่ตนได้มาไปกินไปใช้ ไม่ตระหนี่หวงแหน จะกินพอใจ จะยินดีพอใจและชื่นใจเมื่อคนอื่นได้กินได้ใช้ของที่ตนแจกไป นักเสียสละที่มีลักษณะมีเพื่อให้และได้เพื่อแจกนั้น ย่อมไม่อิ่มในการให้ในการแจก ยิ่งมีก็จะยิ่งให้ ยิ่งได้ก็จะยิ่งแจก และเป็นเรื่องที่น่าแปลกอัศจรรย์ คือผู้ที่ยิ่งมีก็ยิ่งให้ และผู้ที่ยิ่งได้ก็ยิ่งแจกอย่างนี้ จะได้รับผลตอบแทนทันตาเห็น คือยิ่งแจกก็ยิ่งได้ ยิ่งให้ก็ยิ่งมี กล่าวคือแจกเท่าไหร่ก็ไม่มีหมด มีมาให้แจกอยู่เรื่อยๆ ไม่อัตคัดขัดสน ไม่จนไม่ยาก เพราะผู้คนทั่วไปเห็นว่าผู้นั้นเป็นคนมีจิตใจงดงาม ชอบให้ชอบแจก เมื่อมีสิ่งของหรือทรัพย์อะไรก็นำมามอบให้ เพื่อให้ได้ เพื่อให้ได้แจก ให้ได้แบ่งปัน จึงมีสิ่งของสำหรับให้สำหรับแจกไว้ไม่มีวันหมด เหมือนกับบ่อน้ำซึม ซึ่งมีซึ่งจะวิทวักตักตวงออกไปเท่าไหร่ น้ำใหม่ก็ไหลเข้ามาแทนที่ไม่มีวันแห้งฉะนั้น แม้ท่านอาจารย์กิตติวุฒโธก็เป็นนักเสียสละในลักษณะนี้เช่นกัน เป็นผู้มีความรู้ก็ไม่เสียดายความรู้ แนะนำสั่งสอนญาติโยมให้รู้ให้เข้าใจธรรมะเหมือนตน มีกำลังกายกำลังใจอย่างไรก็เสียสละให้ไปกับงานที่ตัวเองคิดและดำเนินการ เรียกว่าเสียสละร่ำไปจนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ลักษณะของนักเสียสละประการที่ว่าแบกเพื่อสบายนั้น หมายความว่านักเสียสละนั้นชอบบำเพ็ญประโยชน์ คนที่ชอบอย่างนี้จะเป็นคนไม่ตระหนี่แรง ไม่ตระหนี่กำลัง ยอมรับภาระของผู้อื่นมาเป็นของตน ยอมแบกภาระซึ่งแม้บางครั้งจะหนักไว้เสียเอง ทั้งนี้เพื่อให้คนอื่นสบาย ไม่ต้องเดือดร้อน เป็นการแบ่งเบาภาระของคนอื่นลง ทั้งที่ภาระนั้นเป็นของคนอื่น เป็นของส่วนรวม แต่เพราะเป็นคนมีน้ำใจไม่ตระหนี่แรง จึงยอมรับภาระนั้นไว้เสียเอง ด้วยความเต็มใจ และจัดภาระนั้นให้สำเร็จไปด้วยความเสียสละ คนที่ยอมแบกภาระเพื่อให้คนอื่นสบายเช่นนี้ ชื่อว่าเป็นคนรักงาน มีความรับผิดชอบในงานในหน้าที่ ถือว่างานคือชีวิต หายใจเป็นงานมากกว่าอย่างอื่น ห่วงงานมากกว่าห่วงตัวเอง กินไม่เป็นเวลา นอนไม่เป็นเวลา หาความสุขจากการทำงานมากมากกว่าหาความสุขจากการกินจากการนอนและการใช้เงิน คนที่มีลักษณะแบกเพื่อสบายเช่นนี้ ตรงกับคำที่ว่าผู้ปิดทองหลังพระนั่นเอง ซึ่งลักษณะเช่นนี้มีอยู่ในตัวท่านอาจารย์กิตติวุฒโธเต็มตัว ท่านยอมแบกภาระทั้งปวงที่เป็นไปตามโครงการ เพื่อตนที่ตนสร้างขึ้นและรับผิดชอบเอง จึงจัดว่าท่านเป็นนักเสียสละอย่างสูง ลักษณะของนักเสียสละประเด็นสุดท้ายที่ว่าตายเพื่ออยู่นั้น จัดว่าเป็นคุณลักษณะพิเศษของนักเสียสละ คือตัวเองยอมเสียสละได้แม้กระทั่งชีวิต เพื่อให้คนอื่นอยู่รอดปลอดภัย เพื่อให้คนอื่นอยู่อย่างเป็นสุข ตัวเองยอมลำบาก ยอมได้ทุกข์ได้ยาก และสุดท้ายยอมตาย เพื่อให้คนอื่นอยู่รอดปลอดภัย ลักษณะเช่นนี้จะเห็นได้ชัดในบุคคลที่เรายกย่องกันว่าวีรบุรุษ วีรสตรี หรือเหล่านักรบ เหล่าทหาร เหล่าตำรวจ ผู้กล้าทั้งหลาย โดยที่สุดแม้เหล่าอาสาสมัครที่ยอมเสี่ยงภัย เสี่ยงอันตราย ยอมเสียสละความสุขส่วนตัว ไปบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือคนอื่น ตามป่าเขาลำเนาไพร ตามชนบทที่ยากไร้ ตามแดนกันดาร หรือผู้เสี่ยงชีวิต ผู้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นที่ประสบเหตุต่างๆ บุคคลเหล่านี้จัดว่าเป็นนักเสียสละที่มีลักษณะตายเพื่ออยู่ทั้งสิ้น ท่านอาจารย์กิตติวุฒโธเป็นพระมหาเถระที่เพียบพร้อมด้วยคุณลักษณะสำคัญดังแสดงมา คือเป็นผู้มีความมั่นใจสูง เป็นผู้มีความเพียรสูง และเป็นนักเสียสละอย่างสูง โดยประกอบด้วยคุณลักษณะคือมีเพื่อให้ ได้เพื่อแจก แบกเพื่อสบาย และตายเพื่ออยู่ เป็นที่ประจักษ์ ผู้มีปฏิปทาและปฏิบัติได้เช่นนี้จัดว่าได้สร้างสรรค์ความดีที่เป็นประโยชน์ อันทำได้ยากไว้เป็นอนุสรณ์ ซึ่งต่อมาจะได้ทำหรือไม่ได้ทำอีกเพราะมีอายุมากขึ้น กำลังวังชาลดถอยลงหรือเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยไม่อาจทำอย่างนั้นได้ หรือได้สิ้นชีพไปก่อนก็ตาม บุคคลนั้นย่อมเหมาะควรที่จะได้รับการยกย่องนับถือ ได้รับการบูชาและได้รับการระลึกถึงตลอดไป ข้อนี้เป็นไปตามพระบาลีที่ปรากฏอยู่ในมหาอัสสาโรหชาดก ขุททกนิกายที่เชิญมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้นเทศนาว่า โยปุเพกตะกัลยาโนเป็นอาทิ ซึ่งท่านผู้รู้ได้แปลเป็นความภาษาไทยไว้ว่า บุคคลใด เคยทำคุณความดีซึ่งทำได้ยากไว้ ต่อมาบุคคลนั้นจะทำหรือไม่ได้ทำอีกก็ตาม ย่อมเป็นผู้ควรแก่การบูชาโดยส่วนเดียวดังนี้ พระบาลีบทนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้เพื่อเตือนใจพุทธศาสนิกชนทั่วไป ให้เป็นผู้ไม่ประมาท พยายามสร้างสรรค์คุณความดีอันเป็นประโยชน์เข้าไว้ จะมากหรือน้อยก็ตาม หากว่าสิ่งที่ทำบำเพ็ญนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่ ผู้อื่นแล้วไซ ย่อมได้ชื่อว่าได้ทำสิ่งที่ทำได้ยากไว้แล้ว บุคคลนั้นแม้ต่อมาจะไม่ได้ทำเช่นนั้นได้อีก ก็สมควรได้รับการบูชาตลอดไป คือสมควรที่คนรุ่นหลังซึ่งได้รับประโยชน์จะพึงบูชาด้วยเครื่องสักการะเช่นดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น ย่อมสมควรได้รับความเคารพนับถือยกย่องสรรเสริญและสมควรได้รับการยอมรับให้เป็นแบบอย่าง สมควรสร้างอนุสาวรีย์หรืออนุสรณ์สถานไว้เป็นที่ระลึก เมื่อเป็นดังนี้แสดงให้เห็นว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพุทธประสงค์ให้ชาวพุทธ เป็นผู้มีใจมั่นคง เชื่อมั่นในคุณความดีและกล้าหาญในการทำความดีทำประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยเฉพาะทรงมุ่งให้ชาวพุทธเป็นนักเสียสละ เพราะการเสียสละ ด้วยรูปแบบต่างๆเป็นบ่อกเกิดแห่งสันติ ความสงบสุข ยุคใดสมัยใดมีคนที่เสียสละมาก ยุคนั้นสมัยนั้นผู้คนก็จะอยู่กันอย่างสุขยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่หวาดสะดุ้งกลัวภัยต่างๆไม่ต้องหวาดระแวงกันและกัน จะไว้วางใจกันได้ ยุคใด สมัยใด มีคนเสียไม่เสียสละ ไม่อยากเกื้อกูลกันยุคนั้นสมัยนั้นผู้คนก็จะอยู่ร้อนนอนทุกข์มีแต่ความคร่ำเครียดหวาดสะดุ้งเป็นนิจ หาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไม่ได้ และไว้วางใจกันได้ยาก จะอยู่กันแบบตัวใครตัวมันและ เอารัดเอาเปรียบกันต่างๆนานา สังคมจะตกอยู่ในลักษณะที่ว่า มือใครยาวสาวได้สาวเอา หรือมีคนเขาจึงเรียกว่าเป็นน้อง มีทองเขาจึงเรียกกันว่าเป็นพี่ ถ้ามีทั้งเงินทั้งทองเขาจึงยอมให้เป็น ทั้งน้องทั้งพี่ โลกนี้จึงจะหาความสุขสงบ ไม่ได้ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าความเสียสละเป็นคุณธรรมที่สนับสนุนและอุปถัมภ์ให้โลกนี้อยู่กันอย่างสงบสุข อันสันติสุขและสันติภาพและพลาดรภาพ ที่มนุษย์ใฝ่ฝันกันมาทุกยุคทุกสมัยนั้น จะเกิดมีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ มีความเสียสละ แล้วสร้างสรรค์ความดีบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยมีเพื่อให้ได้เพื่อแจกแบกเพื่อสบายตายเพื่ออยู่ดังได้พรรณนามาด้วยประการฉนี้ พระเดชพระคุณพระเทพกิติปัญญาคุณท่านอาจารย์กิติวุฒโธเป็นพระมหาเถระผู้มีปฏิปทาที่น่านับถือ เป็นผู้มีความมั่นใจสูงเป็นผู้กล้าหาญสูงและเป็นนักเสียสละอย่างสูง ได้สร้างสรรค์ความดีบำเพ็ญประโยชน์แก่วัดแก่พระศาสนาและแก่ประเทศชาติไว้เป็นอนุสรณ์ชีวิตมากมายมหาศาล สร้างสรรค์แบบอย่างสร้างสรรค์พระสงฆ์ให้มีพลังมีความคิดมีความรู้ความสามารถในการพัฒนาวัดในการปกครองหมู่คณะไว้เป็นหลักฐานทั่วประเทศ ชื่อว่าได้ทำคุณงามความดี ที่ทำได้ยากไว้ตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เมื่อมรณภาพแล้วไม่อาจทำต่อไปได้ ก็สมควรได้รับการบูชาโดยส่วนเดียว ดังได้พรรณนามาด้วยประการฉนี้ อิมินากตาปุญเยนะด้วยอำนาจแห่งกุศลปฏิทานามัย ที่คณะสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ และคณะศิษย์ในโครงการพัฒนาการทางจิต ตลอดถึงคณะญาติโยมผู้ศรัทธา ในการศึกษาพระอภิธรรมและคำสอนที่พระเดชพระคุณพระเทพกิติปัญญาคุณ ท่านอาจารย์กิติวุฒโธได้บรรยายแนะนำสั่งสอนมายาวนาน ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลจัดงานออกเมรุพระราชทานเพลิงศพของท่านอาจารย์ในโอกาสนี้ ขอท่านอาจารย์ได้รับรู้รับทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่ง แล้วได้อนุโมทนาขอบคุณ เหล่าคณะสงฆ์คณะศิษย์ที่ร่วมกันบำเพ็ญกุศลอุทิศให้แก่ท่านอาจารย์ในโอกาสนี้ และได้เสวยวิบากผลเอ็นอันเป็นทิพยสุขทิพยสมบัติในสัมปรายิกตภพสมดังเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพตลอดจิรัฐิติการ และประธานแสดงพระธรรมเทศนา ในปูชนารหกถาเหมาะสมด้วยเวลา ขอยุติธรรมีกถาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศนี